ที่นี่นะคะเป็นหอเหมือน ที่ช็อกโกแลตวิวอ่าฮะชื่อว่าเหวินกวงค่ะ จบ <laughs> นี่คือทางขึ้นทางลงคือแคบมาก เท่ากับตัวเลย ถ้าถ้าคนขึ้นมาเราก็ต้องบอกเขาว่าอย่าเพิ่งขึ้นเพราะเราจะลงตอนนี้กำลังจะลงแล้วนะคะซ้อกำลังจะลงไป ก็คือแบบขนาดเท่าตัวคน ก็คือเฮียเฮียกล้องไม่สามารถมาที่นี่ได้ <laughs> ไม่สามารถเดินขึ้นเดินลงได้ใหญ่ มันแคบมากอ่ะ นี่ก็กำลังลงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าความสูงขนาดไหน เออเมื่อกี้ไม่ได้นับอ่ะน่าจะประมาณเจ็ด เจ็ดเจ็ดชั้น อ่าฮะอันนี้ก็เสียค่าเข้ามาคนละสิบหยวนนะคะ ก็ สูง คือมันชันน่ะม้าก็ไม่สามารถเดินขึ้นได้ปวดเข่าแน่เลยว่าอันนี้ก็แอบขาสั่นแล้วนิดนึง อันนี้เที่ยวหลายที่มากเลยอ่ะ นั่งรถเมล์ทีไรก็หลับ ถึงแล้ว นี่ก็กำลังจะออกมาแล้วนะคะเมื่อกี้เดินขึ้นไปสุดเลยสูงสุดเลยลมเย็นมาก ข้างล่างไม่มีลมอุ้ยแม่ตก
会吗？下来的时候这个脚很酸吗？软软的会吗？
นี่ด้านหลัง ด้านหลัง สูงมาก นี่ ไหนอะ สูงมากๆเลย สวยดี น่าจะเดี๋ยวใกล้กลับบ้านแล้วบายบาย